สวัสดีค่ะ ได้เวลาเลิกงานแล้วค่ะ บาดนี่เพชรตื่นเต้นขนาดเด้อค่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งสภาพอากาศช่วงนี้ทั้ง อ่าฝนตกหิมะก็ละลาย มันเสาซอยแดดก็บ่มีเด้อค่ะ เพชรจะได้หยุดยาวค่ะ ยาวยาวอีหลีอีหลอช่วงนี้เขาหยุดหน้าหนาวของนอร์เวย์เด้อค่ะ ทั้งอาทิตย์โรงเรียนปิดค่ะ แต่ว่าโรงเรียนอนุบาลของเพชรปิดบ่ได้ค่ะ เพราะว่าพ่อแม่บางคนก็บ่ได้ ไปอ่าเขาเอิ้นอิหยังก็ค่ะบ่ได้ไปเที่ยวไปไปโน่นนี่นั่นเนาะค่ะเนาะก็เลยต้องเฮ็ดงานค่ะ บางคนก็เฮ็ดบางคนก็หยุด เพชรก็สิได้หยุด มื้ออื่นกับมื้อฮื้อค่ะ เพื่อที่จะขึ้นเขาไปเล่นสกี ไปเบิ่งวิวสวยๆหิมะงามๆแดดออกแน่ ยืนท่าที่ล่ะค่ะ ตอนนี้รู้สึกว่า โอ้ยท่าบ่ตรงเวลาเลยค่ะ นัดบ่ายสามปานนี้บ่ทันมาค่ะฮอดบ่ายสามสิบนาทีแล้วค่ะ สามีนี่บ่ตรงเวลาอีหลีสงสัยต้องซื้อนาฬิกาให้เด้อค่ะเด้อเพื่อที่จะดูดูว่าถึงเวลาหรือยังค่ะ อย่างที่บอกค่ะช่วงนี้ก็คือหยุดยาวค่ะหยุดหนึ่งอาทิตย์ ดังนั้นคนนอร์เวย์ก็มักพาลูกพาครอบครัวไปเที่ยวไปพักผ่อนเนาะค่ะเนาะพวกเพชรก็เลือกที่จะไปมื้อนี้เพราะเพราะว่าอ่าอาทิตย์ก่อนหน้านี้แล้วหมายถึงว่ามื้อวานมื้อก่อนนี่นะคะ ก็คือน้องชายของแฟนเพิ่นก็ใช้ใช้อ่าบ้านพักตากอากาศก่อนเพิ่นไปตั้งแต่วันวันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพวกเพิ่นใช้ค่ะ ตอนนี้ก็คิวของพวกเพชรค่ะ ก็ใช้ ใช้ก็คือพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะค่ะแล้วก็กลับมาเพื่อเพื่อว่า พวกเพิ่นพาครอบครัวหมู่พวกไปนำจั่งซี้นะคะ พวกเราก็จะบ่ค่อยได้อยู่นำกัน จะอยู่ครอบครัวไผครอบครัวมันแบ่งกันนะคะครอบครัวเพชรก็คือครอบครัวเพชรแต่ว่ามื้อช่วงที่เขาเอิ้นว่าอิหยังเกาะคำวัน วันพระเจ้าขึ้นสวรรค์หรือว่าวันวันพระเจ้าเสียชีวิตเนี่ยค่ะก็จะอยู่กันทั้งครอบครัวค่ะก็ทั้งปู่ย่าแล้วก็สาน้องชายสามีน้องเอ่อน้องสะใภ้แล้วก็หลานอยู่นำกันหมดซุคนนะคะเด้อ อ้าวรถไฟมาแล้วรถไฟมาแล้ว นั่นล่ะค่ะ เพชรก็สิพาไปเบิ่งว่า ตอนนี้หิมะอยู่ในออสโลมันก็ละลายเนาะค่ะ เบิ่งสภาพ มันก็สิซึมเศร้าแล้วก็จะเปียกเปียกแฉะลื่นทั้งหิมะจั่งซี้วิวทิวทัศน์ก็จะบ่สวยงาม ก็สิมาเบิ่งว่าข้างบนเทิงเขาสิเป็นจั่งใดเด้อค่ะ เจอกันเด้อค่ะเด้อ ค่ะ สังเกตได้ว่าตอนนี้นะคะเด้อ ออกนอกเมืองแล้วรถจะเริ่มติด เพราะว่าเขาอาจจะเลิกงานแน่ ขับรถไปบ้านพักตากอากาศแน่ค่ะ รถของเพชรจะแล่นในช่องที่ว่าเป็นรถสำหรับไฟฟ้า และก็รถบัสรถแท็กซี่ขับได้เท่านั้นค่ะ ส่วนรถคันอื่นต่อคิวไปเลยค่ะ นี่คือความดีของรถไฟฟ้ามีช่องทางขับเป็นของตัวเอง พอมาถึงแมคโดนัลด์เด้อค่ะเด้อ เฮาต้องจอดค่ะ ทุกครั้งที่ไปกระท่อมต้องกินแมคโดนัลด์เป็นอาหารแลงค่ะ
Frappe.
คันแม่นไปแต่เช้าก็คือกินเป็นอาหารเที่ยงค่ะ
Frappa. Karamell.
นี่ล่ะค่ะ สไตล์ไลฟ์สไตล์ของการไปบ้านพักตากอากาศของครอบครัวเพชรค่ะ
นี่คือการดินเนอร์ทั้งรถอ่ะ
ตอนนี้ รถก็ยังติดอยู่ค่ะ แต่ว่าพวกเพชรขับล่วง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 ค่ะ
กินอาหารในรถ อืม ไก่ย่างไก่ย่าง อืม
ค่ะพวกเพชรขับจากออสโลมาฮอดที่ซีเด้อค่ะก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงกว่าค่ะก็สิได้เวลาถึงกระท่อมพอมาถึงกระท่อมค่ะก็จะมืดพอดีค่ะ อ่าหิมะก็เริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆค่ะ มื้ออื่นมาเบิ่งกันว่าสภาพข้างนอกกระท่อมบ้านเพชรเป็นจั่งใดเด้อค่ะเด้อคลิปนี้เพชรขอฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้เพชรแหน่เด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้กันต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ